ใช่ก็คือที่จริงอ่ะมันมัน
โอเคครับ
เออมันจะประกาศได้เลยก็ได้หมายถึงว่าแต่ว่าส่วน
ยังยังครับรอคุยพร้อมกันดีกว่า
ส่วน เออแต่ส่วนเงินเดิมพันเรื่องแผลเดี๋ยวให้ไรฟอร์ดมาเคลียร์เองแต่ว่านั่นแหละหลังรีเจอกัน เข้าเรื่องเลย
ไกลขนาดนั้นอ่ะ
เย็นนี้เอาเลยไหม
จะเอาเรื่องอะไรอ่ะ
ได้หมดอะ
เอางี้ถ้าเองอยากเล่นเองก็มามามาเปิดเลย
<laughs> เปิดตรงนี้เลยนะ
อืม
มาเปิดเลย
ต้องเรียก
ถ้า
ใช่เปล่า
สภามาคุยหรือเปล่า
อยากเล่นอ่ะ มาเปิดเลย
เปิดเลยใช่ไหม
แต่จะเปิดเรื่องอะไรไม่ที่เองจะเล่นอ่ะ
ไม่มันต้องเรียกสภา
ข้าไม่ชอบหน้าเองแค่นั้นแหละ
ไม่เองฟังเองคุยกับข้าก่อน
ข้าไม่ชอบหน้าเองแค่นั้นแหละ
ก่อนหรือเปล่าไม่งั้นมันจะ
เองคุยกับข้าก็
ไม่คุยไปคุยที่สภาเขาไม่คุยกันตรงนี้จำไว้
ฆ่าไม่ได้ดังนั้นแหละ
ไม่มึง
คิม
เขาไม่คุยเอ้ยเอางี้คุยที่สภาคุยที่สภาคุยที่สภา
ใครก็ตามว่าฆ่าไม่ได้
อะไรครับเนี่ย อ๋อไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่
เอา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 
คุยไม่คุย
เอาเรื่องอะไรเอาเรื่องอะไรเฮ้ยยืนเฉยๆดิ
เก็บอาวุธเดี๋ยวนี้อย่าทำ
อ่าอ่าไม่
ก็เก็บอาวุธดิก็เก็บอาวุธ
ค่ะเก็บอาวุธ
เอ้ยเอางี้ยืนเฮ้ย
ก่อน
เก็บอาวุธเดี๋ยวนี้
อย่าลุมดิเอาเรื่องอะไร
พี่มาร์ตี้
ก็เก็บอาวุธก่อน
อาวุธเก็บอาวุธ
พี่มาร์ตี้เอาเรื่องสี
อ่ะ
ว่า
สูตรอะพวกรู้ว่าสภาเขาจะคิดยังไงวะ
เอาเรื่องอะไร
เออ
คืออยากเอาเรื่องอะไรอ่ะ
เอาเอาเอา
สีสูตรเหรอเดี๋ยวไปบอกสภา
คุณนึกไม่ออกไงตอนเนี้ย
เฮ้ยเก็บอาวุธดิ
เก็บดีคิมก็เก็บดี
ไม่เองก็เก็บอาวุธก่อนดี
คิมไม่เก็บ
อ้าวมึงเก็บกูเก็บ
เก็บดีเก็บก่อนดี
คิมเก็บก่อนดีคิมทำคนเดียวนะ
อ้าวเก็บ
อ่ะเก็บ
อ่าโอเคอย่างงี้สบายใจหน่อย
อ่ะ
อ่ะอ่ะเก็บเก็บเก็บอ่ะ
ไม่แล้วทำไมอันนี้ถามหน่อยทำไมต้องเป็นม่วง
อ่ะ
แสดงว่ามันต้องมีเรื่องดิมันต้องมีเรื่องเก่าๆบ้างแหละที่ไม่ใช่เรื่องสีสูท
เอาเอาแบบตรงๆไหมมาร์ตี้เดี๋ยวเราคือไอไรฟอร์ดอ่ะมันไม่ชอบหน้า
ไม่ชอบหน้าผมเหรอไม่ชอบหน้า
ไม่ชอบหน้ามาร์ตี้เว้ยมันเคยบอกมา
ใช่เหรอ
เออมันเหม็นหน้าแบบสัสๆเลยอันนี้เล่าให้ฟังนะโดยแบบ มันเคยพูดอะแบบอารมณ์แบบขับรถผ่านอะแล้วเห็นใส่แว่นคล้ายๆกันมันก็บอกว่าไม่ชอบหน้า อืม
อ่ะฮะ
ใช่ก็เลย เอาเลยไหมล่ะเย็นนี้
อันนี้มันก็เรื่องส่วนตัวเปล่าไม่ไรฟอร์ดไม่มาคุยกับผมอะ
มันฝากมามันฝากมา
ฝากมาเปิดแก๊งผมเลยอะนะ
ใช่ ไปเอากี่เอ๋อดี
ไปต่อไม่ถูกเลยว่ะเฮียมาเวนเนี่ย
เอางี้อยากตีอะไม่ชอบอะทำไมอะ
อ่ะแล้วถ้าอยากดีจริงๆนัดวันเล่นได้ไหมอะ
วันนี้
วันนี้เลยเหรอ
เออเอาเท่าที่มี
เท่าที่มีด้วย
ใช่
นับไฟเนี่ยนับเออ
เอา เอาครึ่งเอ๋อกับไฟครึ่งควบลูก
เออ
เออ
ถ้างั้นก็ตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้ก็เลย
ไปควบโลก
ศูนย์จุดห้าคน
หกหนึ่งอ่ะเอาแล้วเล่นเลยเท่าที่มีเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยจบเลย
เอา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 งี้
เอาแม่คันนี้นี่
เอางี้เดี๋ยวไอเอ๋อเดี๋ยวไอไฟอ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยมาว่ากันที่สภาเย็นนี้เลย ที่จริงคุยคุยคุยก่อนรีก็ได้นะใส่กันเลยแล้วหลังรีมาก็ใส่เลย
ไม่ไม่แล้วแล้ว อ่ะถ้าถ้าถ้าผมไม่อยากเล่นอ่ะ
อุ้ยมันพา
เอาก็เปิดเราได้เลยไงพี่
ใช่
ก็ต้องมีสภามาคุยถึงจะเป็นในนะ
เออไปเดี๋ยวไปคุยในกัน
ถ้าเกิดว่าไปคุยนอกสภา
เอออะไรก็เอาให้มันสมน้ำสมเนื้อหนุกหนุกนาน
แต่ถ้าเราโดนแทงก่อนเราก็ได้เลือกว่าเราจะเล่นในหรือเล่นนอก
อันนี้ ไม่มันเล่นนอกไปเลย ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าจะมีเรื่องเขาต้องเรียกสภามาแล้ว
ๆใช่แป๊บนึงนะมีใครอยู่ปะวะ
แล้วแต่พี่เลยพี่มาร์ตี้
ไอ้อันนี้มึงจริงจังอะนี่
เออ
อันนี้กดดันมาจากไหนหรือเปล่านี่
เสียงจริงจังมากด้วยเนี่ย
ถ้าเล่นถ้าเล่นเลยขอวันเดียว
วันเดียวก็เล่น
วันเดียวจะเอากี่เออก็ได้ขอวันเดียว
อ่ากี่เออก็ได้กี่ไฟท์ก็แล้วแต่แต่ว่าแบบ
กี่ใบก็ได้ใช่
หกโมงปุ๊บใส่ปั๊บหกโมงสิบใส่อีกหกโมงสิบห้าก็ใส่อีกตรงนั้นแหละเดี๋ยวใส่กันหน้าโรงพยาบาลตรงนั้นเลย
ฮะ มันจะโดนค่าปรับโรงพยาบาลนะ
เราเล่น
กูโดนมาเยอะแล้วลงโรงพยาบาลอ่ะคิมจริง
เอองั้นก็นั่นแหละก็คือวันเดียวหกโมงถึงเที่ยงคืน
ๆอันนี้คือมึงคุยกับแก๊งแล้วเหรอ
เออกูบอสคิม
บอสคิม
โอเคถ้างั้นตามนี้วันเดียวนะถึงเที่ยงคืนวันนี้
วันนี้วันเดียวถึงเที่ยงคืนเออไม่จำกัดไฟก็นั่นแหละก็แค่วันเดียวมันก็เออ
ก็คือนับถ้างั้นก็จำนวนถ้าเกิดไม่มีเออก็นับจำนวนไฟท์เคปะ
โอเคนับไฟแล้ว
ไม่แล้วชนะได้อะไรแพ้ได้ชนะได้อะไร
เนี่ยเนี่ยถ้าเดิมพันเดี๋ยวเราไปคุยที่สภาก็ได้ จะได้แบบทีเดียว
ไม่เขาก็ให้คุยกันไปเลย
มาร์ตี้อยากได้อะไรเสนอมาเลย
เอาจริงๆนะ มาขนาดนี้แล้วผมไม่ได้อยากได้เลยเลยอะเอาจะเอามันอย่างเดียวก็ได้อะ
เอามันก็ได้
อันนี้ห้าแสนห้าแสน
อืม
ห้าแสนนะหนุกหนุกหนาน
ห้าแสนแล้วคนแพ้ต้องกอดคนชนะหนึ่งที
ๆคนแพ้ก่อนคนชนะเดี๋ยวให้ไอไรฟอร์ดมาก่อนแล้วกัน
<laughs>
ห้าแสนเออไม่จำกัดไฟไม่จำกัดหนึ่งวัน ถ้าไม่เจอก็นัดเจอกันโซนไหนก็ตามนั้นไม่ เอาแบบว่า ใส่ใส่ใส่เลย
อ่ะได้
โอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เราเล่นด้วยกันก็คือ มีอะไรมาคุยกันก่อน
โอเค
ใช่ถ้าอันไหนผิดพลาดเคลียร์กันหลัง story ให้จบเลยแล้วค่อยว่ากันอันไหนผิดก็ว่าไปตามผิดโอเคตามนี้นะ
ได้ ได้เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ตามนั้นเลย
โอเคเย
หกโมงเริ่มเลยนะ
หกโมงเริ่มเลย
ไม่เราต้องไปคุยสภาอะไรก่อนป่าวะเนี่ย
ต้องไปคุยก่อน
อ่ะไปเลยเนี่ยปะ
หรือเริ่มได้เลย
ไม่ไม่ตอนนี้ก็คุยได้ครับ
จะพามาแล้วเบอ
ตอนนี้ก็คุยได้ครับ ไปคุยสภาเรียกสภา
อ่ะให้งั้นไปคุยสภาตอนนี้เลยไปแล้วหกโมงหกโมงเราเริ่มไม่ต้องคุยแล้ว
โอเคได้ตามนั้น
ไปดิเจอสภาเลย
Let's go บายมี
โอเคครับ พี่ เราคุยกันก่อน
มันไม่ตลกนะคิม
ครับเบื้องต้นครับผมคุยตกลงกัน
ใช่ใช่ใช่ไม่ตลกไม่ตลกเดี๋ยวคุย
ขั้นต้นครับ
ไม่ตลกจริงจริงอันนี้จริงจังนะเนี่ย
ผมให้ตี๋หิ้วคุยก่อนก็ได้ครับ หมายถึงคุยกันเองก่อนนะครับ
คือไรฟอร์ดยังไม่มาที่จริงมันมีมีแผลอยู่แหละเดี๋ยวยังไงให้ไรฟอร์ดมาเคลียร์แต่มาคุยไว้ก่อนเลยมาร์ตี้
แล้วแล้วเรื่องหกโมงนี้ก็คือยังยังไง
ใช่ เหมือนเดิมโมงถึงเที่ยงคืนวันนี้จบ
อ่า
ใช่เออไม่จำกัดไฟไม่จำกัดส่วนเงินเดิมพันเนี่ย เอออยากอยากให้ไอไอบอสไรฟอร์ดเขามาจากเกตมาคุยอีกรอบมาตี้ได้ไหมหมายถึงว่าเออก่อนไฟแรกก็ได้เราเราดีลกันอีกรอบได้ปะคุยกับสภาได้ปะวะ
อ่าฮะ
หรือมันต้องก่อนเลย
ก็ก็คือนี่คือจะจะเริ่มไฟท์กันเลยใช่ไหมนี่
ใช่หลังเรียใส่เลยแต่ว่าส่วนเงินเดิมพันเนี่ยต้องรอไรฟอร์ดจริงๆตัดสินใจไม่ได้
อ่าเหตุผลอ่ะ
เหตุผลก็คือ เออ มันมันมีแผลส่วนตัวนั่นแหละเอาแค่นั้นก็พอ
ไม่แหมส่วนตัวคืออะไรล่ะ ไหนๆก็พูดมาแล้วก็พูดมาเลย
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ไรฟอร์ดมาเคลียร์แล้วกันแต่ว่ามาคุยไว้ก่อนเดี๋ยวเอางี้ก่อน
อ่ะ
เป็น
ไฟแรกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอีกรอบนึงเราเราคุยกันแยกก็ได้มาดิ
คร่าวๆก็จะเล่นในสภา
อ่ะอ่ะโอเค
ใช่รอไรฟอร์ดมาแต่ว่าเรามาดิวกันไว้เลยจะได้แบบไม่เสียเวลาตอนหลังรีแล้วเข้ามาเราจะได้เล่นเต็มเต็ม
ไม่แล้วเราคุยตอนไหนคุยก่อนหกโมงหรือว่าไง
เอ่อถ้าเป็น
หลังหลังรีเลยก็ได้
หลังหลังรีแล้วคุยเลยอ่ะมาดิ
โอเคโอเค
ใช่ใช่แล้วก็ set fight แล้วก็เล่นเลย
ได้
ก็คือตอนนี้สภายังไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมรอหลังรีถูกปะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวหลังรีเรามาเจอกันที่สภาอีกรอบดีไหมคะ จะได้แบบว่าเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแบบ
ใช่ใช่
เออจะได้มากันพร้อม
อ่าใช่เอาตามนั้นก็ได้เอาแบบชัวร์ๆแต่ตีแน่
อยากรู้ว่าแผลอะไรอ่ะ
ได้ครับได้
ๆมาร์ตี้ขอโทษด้วยนะคะที่แบบที่แบบเอออยู่มา
ทำไมคุยไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นแหละ เอาเอาเป็นว่า
ตามที่คิมว่าล่ะครับ
ใช่ก็คือที่จริงอ่ะมันมัน
โอเคครับ
เออมันจะประกาศได้เลยก็ได้หมายถึงว่าแต่ว่าส่วน
ยังยังค่ะรอคุยพร้อมกันดีกว่า
ส่วน เออแต่ส่วนเงินเดิมพันเรื่องแผลเดี๋ยวให้ไรฟอร์ดมาเคลียร์เองแต่ว่านั่นแหละหลังรีเจอกัน
แล้วอันนี้จะเล่นนอกหรือเล่นในครับ
งั้นก็เอางี้นะครับสภาขอขอเสริมนะครับ คือหนึ่งทั้งสองแก๊งไปตกลงกันมานะครับ ว่าอยากเล่นเงินเดิมพันเท่าไหร่ fight กี่ fight
อืม
เออเท่าไหร่
กี่วัน
กี่วัน การปล้นตกลงกันยังไง คือเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วก็มาแจ้งสภาได้เลยครับเดี๋ยวสภาจะดำเนินการให้
โอเค ได้ครับ
โอเคครับ ครับงั้นทั้งสองแก๊งตกลงได้เลยครับ
ได้
สภาครับสภาครับขอถามหน่อยครับ
ครับ
เอ่อสามารถใส่เกราะแบบนี้เล่น story ได้ไหมครับหรือว่าต้องใส่สูท
ใส่ได้ค่ะ
ได้ได้ใช่ไหมครับโอเค
แต่คือถ้าคือหลังหกโมงต้องมาคุยกันก่อนถูกไหมคิมยังไม่ซัดกันถูกไหมต้องต้องซัดกันหลังคุยถูกปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไรฟอร์ดมาคุยอีกรอบแล้วกันให้มันชัวร์
ใช่ใช่กำลังคุย
อ่ะโอเคโอเค
ๆได้
ตามนั้นเลยครับ
แต่ ตามนั้น
นะขอบคุณครับมองเลย
แต่ซัดแน่นะ
ชัดชัด
โอเค ตามนั้นครับเดี๋ยวเจอกันหลังรี
ตามนั้นตามนั้นเจอกันหลังรีม่วงหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันเมื่อ
ครับครับ
เอาครับสภา
กี้ใครใส่น้ำมันอ่ะ เมื่อ
โอเค
โชคดี
กี้ใครจะเติมเติม
ครับ
ครับ
น้ำมันรถ
ผมผมขอกล่องซ่อมกล่องหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับได้เอาเอาให้เขาไปก่อน
ขอบคุณครับสภาขอบคุณครับ
อยากได้กล่องซ่อมหมอ
ขอบคุณครับ
ครับ
อืม
เอาอีกแล้วนะมึงให้เขาไปดีๆนี่
ค่ะเล่นให้สนุกค่ะ
ไม่มีอะดิ
โอ้ยแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเอาให้
มีแต่ปาก
ถ้างั้นหลังหกโมงไม่คุยซัดเลย
มีแต่ปากหลามอะเอาปะ
ถ้างั้นเราหกโมงไม่คุยเอาปะล่ะ
เออก็มีแต่ปากหลามอะเอาปะล่ะ
หรือเอาตรงนี้เลยไหมเอาตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยปะล่ะ
ได้นะ
อ่ะอันนี้อันนี้เรื่องกล่องซ่อมแล้วโอเคปลดไว้
เนี่ยมึงทำชีวิตกูปั่นป่วนเนี่ยไอ้เหี้ยรถกูควันปิ้งมันเนี่ยมึงจะไม่รับผิดชอบกล่องซ่อมกูสักกล่องนึงหน่อยหรอ
ปากหลามกูแทงยางมึงซ้ำได้ปะล่ะ
ถ้างั้นมึงก็เปลี่ยนยางให้กูด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละเจอกันหลังรี
เอาไงอ่ะ เดี๋ยวกูไปขอคารินก็ได้
ไอ้คารินอย่าไปให้มัน
ได้ไหม
เสียหมด
มันไม่รับผิดชอบอะไรเลยอ่ะ
เออเออ
โอ้โหเสีย
ขอบคุณครับ
โอ๊ย ให้เขาไปบ้างเถอะโอ๊ย
ฮ่าฮ่า
ปวดหัวกับมึงจริงๆมานี่เลย
ฮัลโหลไอ้แบ๊ก
มึงดูมัน
ไปเจอกันที่แลนด์
มึงดูมันขำกูดี
มารับอะไร
แล้วมึงไปทำอะไรมาไปเจอกันที่แลนด์ไปเจอกันที่แลนด์เลยจ้ะ